ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีเหตุมีปัจจัย ในโลกสันนิวาตอันนี้นะ มีเหตุทั้งนั้นเลย อันมันเกิดขึ้นเป็นขึ้นอยู่ในโลกอันนี้ ไม่เหตุหนึ่งก็เหตุหนึ่ง มันบันดาลให้เกิดขึ้น เช่นต้นไม้ใบหญ้าอะไรหมดนี้ ถึงไม่มี จิตวิญญาณครอง แต่มันก็มีปัจจัย ปรุงแต่งให้เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ปัจจัยของ ต้นไม้ใบหญ้าเหล่านี้เป็นต้นนั้น อาศัยแต่เพียงแค่ธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม เมื่อธาตุทั้งสี่นี้มัน ปองดองสามัคคีกันอยู่ตรงไหน มันได้สัดได้ส่วนกัน พืชต่างๆมันก็เกิดขึ้น สำหรับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มันแตกต่างกัน จากพืชต่างๆเหล่านั้น เพราะมันมีจิตครอง รูปร่างอันนี้นะ นั่นแหละ อันจิตนี่มันจะมาเกิดเองไม่ได้ มันมาด้วยอำนาจแห่งบุญและบาป หรือมาด้วยอำนาจของกิเลส เช่น ความโลภความโกรธความหลง ต่างๆหมดนี้นะ เนื่องจากว่าจิตใจไปยึดถือเอามันไว้ แล้วมันจึงนำดวงจิตนี้มา ปฏิสนธิในธาตุของมารดากับบิดา ตกแต่งให้เกิดเป็นอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายขึ้นมา เราต้อง พิจารณา ให้รู้จักเหตุปัจจัยของชีวิตนี้ ไม่เช่นนั้นแล้ว มันก็จะเข้าใจผิดไปต่างๆ เมื่อเหตุปัจจัย คือบุญและบาป หรือว่ากิเลสเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุให้คนเราทำบุญบ้างทำบาปบ้าง นี่นะ บุญบาปนั่นเป็นตัวกรรม นำดวงจิตนี่มาเกิด ในรูปกายอันนี้ สิ่งที่มา เป็นปัจจัยที่มาปรุงแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้เกิดขึ้นมันก็ไม่เที่ยง มันสิ่งใดถ้ามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไปหลงมันทำไม จะไปยินดีพอใจ กับของที่ไม่เที่ยงทำไม ก็ต้องสอนใจตัวเองเข้าไป อธิบายอย่างนี้หมายความว่า ผู้นั้น ชำนาญในการเข้าสมาธิมาแล้ว ฉลาดตั้งจิตใจตัวเอง ให้มั่นอยู่ในปัจจุบันแล้ว เมื่อใจตั้งมั่นแล้วก็ต้องพิจารณา อย่าไป สงบอยู่เฉยๆ ถ้าไปสงบอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีปัญญา มันก็ไม่รู้แจ้ง ในขันธ์ห้านี้ตามเป็นจริง ว่าที่จริงแล้ว จิตนี่มันก็มาหลงนามกับรูปนี่แหละ ไม่ใช่อื่นไกลอะไร โลกทั้งโลกอันนี้มันก็มีนามกับรูปนี้เท่านี้เองเนี่ย ถ้า สรุปลงแล้วนะ รูป คือสิ่งที่มองเห็นด้วยตา รูปคือสิ่งที่มองเห็นด้วยตาทุกอย่าง สิ่งใดที่มองเห็นด้วยตาแล้ว สิ่งนั้นแหละท่านสมมุติว่ารูป จะเป็นรูปหยาบ รูปปานกลางรูปละเอียด รูปประณีตอย่างไรก็ตาม ก็รวมเรียกว่ารูปทั้งนั้นแหละ ส่วนนามธรรม มองไม่เห็นด้วยตา แต่รู้ด้วยใจ อาศัย กายกับจิตนี่สัมผัสกัน แล้วก็เกิดความรู้สึกขึ้นมา ท่านเลยแยกออกเป็นเวทนาบ้าง เป็นสัญญาบ้างเป็นสังขารบ้างเป็นวิญญาณบ้าง จิตที่เสวย อารมณ์อันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง โสมนัสบ้างโทมนัสบ้างอุเบกขาบ้าง อันนี้ท่านเรียกว่าเวทนา อันนี้เรียกว่าเวทนาห้า ความจำได้หมายรู้ คือจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรส จำเครื่องสัมผัส ต่างๆได้ หมู่นี้ท่านเรียกว่าสัญญา มันเป็นบัญญัติ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้น ความคิดความนึกในใจ ที่เป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้าง ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปบ้าง ความคิดดังกล่าวมานี่ท่านเรียกว่าสังขาร ความรู้สึก ในอารมณ์ ที่รูปมากระทบ ในตา เสียงมากระทบหู กลิ่นมากระทบจมูก รสกระทบลิ้น เย็นร้อนอ่อนแข็งมากระทบกาย เหล่านี้ ท่านเรียกว่าวิญญาณ หรือธรรมารมณ์อารมณ์ทั้งห้านี้ไปกระทบใจเข้า เกิดความรู้ขึ้นเรียกว่ามโนวิญญาณ อันวิญญาณนี่เกิดจาก สัมผัสเหล่านี้เองแหละ ให้พึงสันนิษฐานดูให้รู้ให้เข้าใจ เมื่อมันเกิดขึ้น โดยอาศัย ความกระทบกระทั่งดังกล่าวมานี่ ได้มันก็ดับได้ มันไม่ใช่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วมันจะยั่งยืนตลอดไป ในเมื่อมันอาศัยสิ่งใดเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนั้นไม่เที่ยง แล้ววิญญาณนี่มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ต้องให้สันนิษฐานอย่างนั้น อันนี้แหละ อันท่านเรียกว่านามธรรมนะ มีอยู่อาการมีอยู่สี่อย่าง คือมันเป็นอาการของจิต ทั้งสี่อย่างนี้นะ เกิดจากกายกับจิตกระทบกัน อันนี้เรียกว่านามธรรม มีแต่ชื่อ ไม่มีรูปร่าง ต้องให้เข้าใจ อย่าไปหลงมัน เพราะว่าดวงใจอันนี้มันมาหลงนามธรรมนี้ด้วยหลงรูปธรรมด้วย มันถึงติดถึงข้องอยู่ในรูปกับนามนี่แหละ มันหลงกำหนัดยินดี สำคัญว่า เป็นของตัวของตนสำคัญว่าสวยว่างาม สำคัญว่าเป็นของ คู่ควรแก่ตนของตน เลยเกิดความรักความหวงแหน ไว้ ไม่คิดที่จะปลงจะวางเลย คนที่ ไม่นั่งสมาธิภาวนา นั่นแสดงว่าไม่คิด ที่จะปลงจะวางขันธ์ห้านี้ มีแต่ยึดแต่ถือเอาไว้ ผู้ใด ขยันหมั่นเพียรนั่งสมาธิภาวนา แสดงว่าผู้นั้น เห็นโทษเห็นทุกข์ในขันธ์ทั้งห้านี้ แล้วก็เห็นโทษแห่งความไม่รู้เท่า ไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้านี้ ว่าเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ มันจะเป็นไปเพื่อทุกข์ เพราะเมื่อไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้านี้แล้วมันก็ยึดถือเอาขันธ์ห้านี้ไว้ เมื่อขันธ์ห้านี้มันแปรปรวนไปจิตก็แปรไปตาม หวั่นไหวไปตามมันจึงได้เป็นทุกข์ นี่แหละ อันจิตใจที่มันเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้นะ มันหวั่นไหวกับขันธ์ห้านี้เองเนี่ยไม่ใช่อื่นไกล นอกจากหวั่นไหวกับขันธ์ห้านี้กับหวั่นไหวกับ ขันธ์ภายนอกนั่นด้วย เมื่อไปเห็นขันธ์ภายนอกนั่นซึ่ง เป็นเพศตรงกันข้าม เมื่อเขาประดับตกแต่ง ร่างกายสวยสดงดงาม มีตุ้มหูสายสร้อยแหวนเพชร ผ้านุ่งผ้าห่มกระชูดชัด พอเห็นเข้าแล้ว ก็เลยสำคัญว่าสวยงามไปเลยบัดนี้ นั่นเนื่องจากการประดับตกแต่ง ไม่ได้พิจารณา ไอ้รูปที่ ผ้านุ่งผ้าห่มหุ้มห่ออยู่นั่นนะ ไม่ได้พิจารณาค้นคว้าให้ละเอียดถี่ถ้วน ไปมองเอาตั้งแต่เครื่องประดับภายนอกนี่ เลยสำคัญว่าสวยว่างาม คนผู้ไม่ได้ภาวนาไม่ได้เจริญวิปัสสนา มันถึงได้ติดได้คล้องอยู่ในโลกอันนี้ เป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือน ทำการทำงานกำฝนทนแดด ทนทุกข์ทรมาน ทั้งร่างกายและจิตใจ ทำการงานแล้ว ไม่บรรลุผลตามเป้าหมาย คือไม่ร่ำไม่รวย ไม่ได้เงินทอง ก็โทมนัสน้อยใจ มือนี้ทำอะไรไปถ้าผิดหวังลงไปแล้วก็ทุกข์โทมนัสคับแค้นใจ ถ้าได้ มาร่ำรวยมาก็ดีอกดีใจ ถ้ามันเสียไปก็เสียใจเศร้าโศก ได้อะไรมาแล้วมันจะยั่งยืนไม่มีในโลกอันนี้นะ ได้มาแล้วก็บริโภคไปใช้สอยไปก็หมดไป เมื่อไม่มีก็เป็นทุกข์เดือดร้อน นี่แหละจึงว่ามันไม่เที่ยง แต่ที่จริงแล้วมา หลงความรู้สึกอันนี้แหละ หลงความจำความหมาย หลงความคิดความนึกตัวเอง หลงความรู้สึก ให้สังเกตดูให้ดี มันหลงอยู่นี่หลงนามธรรมหลงรูปธรรมเนี่ย นี่ ตาไปเห็นรูป เข้าอย่างนี้นะ ก็เกิดความรู้สึกขึ้นทางตา แล้ววันนี้มันก็ส่งไปถึงใจ เมื่อใจไม่รู้เท่ารูปไม่รู้เท่าตา ก็เลยหลงรักหลงชัง ถ้าเป็นรูปที่โลกเขาสมมติว่าสวยงาม ก็หลงรัก ถ้าเป็นรูปที่ เขาสมมติว่า ขี้ร้ายขี้เลหรือว่าน่าเกลียดน่าชัง ก็เกลียดก็ชังไป แม้เสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ต่างๆก็เหมือนกันเนี่ย เมื่อไม่ได้เจริญปัญญา ไม่ได้แยกแยะไม่ได้พิจารณา ให้เห็นความจริงของ สิ่งเหล่านี้นี่ จิตใจหลงทางนั้นแหละ หลงรักกับหลงชังนี่แหละ แล้วก็หลงเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ต่างๆเวลาของรักของชอบใจมาพัดพรากจากไป ถ้าสิ่งใดที่เกลียดชังนั่นไม่เป็นไร อยากให้ตายวันยังค่ำถ้าเป็นคนก็ดีเป็นสัตว์ก็ดี ถ้าเป็นของใช้ก็โยนทิ้ง ไม่ปรารถนา นี่แหละจิตใจคนเรานี่มันลำเอียง มันเอียงไปเอียงมา อยู่อย่างนี้มันถึงได้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะ มันจึงพ้นจากโลกสงสารอันนี้ไปไม่ได้ อันที่มันเอียงไปเอียงมานั้นแสดงว่ามันยึดถือแหละ ถ้ามันไม่ยึดถือแล้วมันไม่เอียง มันก็ตั้งตัวเป็นกลางอยู่อย่างนั้น เห็นที่มันเอียงไปเอียงมานั่น ก็มัน ยึดถือแหละ ดังนั้น การภาวนา ท่านจึงฝึกสอนให้ มีสติเข้มแข็ง น้อมสติเข้าไปภายใน ไปควบคุม จิตดวงนี้ให้มันตั้งมั่นอยู่เป็นกลาง ที่แรกนี่ ก็เข้าไปควบคุมอยู่เฉยๆเนี่ยยังไม่ใช้ปัญญาอะไรก่อน ให้มันตั้งมั่นอยู่ เป็นปกติอยู่เฉยๆ เมื่อรู้สึกว่าจิตนี้มันตั้งได้แล้ว มันไม่วอกแวกไปตามสัมผัสความถูกต้องต่างๆอย่างนี้แล้วต่อจากนั้น ก็จึงหัดคิดหัดพิจารณา หัดพิจารณาขันธ์ห้านี้แหละ ดัง อธิบายให้ฟังมานั่นนะ เพราะว่าทุกคนนั่นยากนะที่จะรู้แจ้งในขันธ์ห้านี้ ถ้าไม่ทำจิตให้สงบ จิตไม่ผ่องใสขึ้นในปัจจุบันนี้ก่อน จิตไม่หยุดคิดหยุดนึก ส่งสายไปภายนอก เช่นนี้นี่ รู้ไม่ได้ ถ้าต่อเมื่อจิตหยุดคิดฟุ้งซ่านไปภายนอก มันสงบอยู่ภายใน มีสติสัมปชัญญะ ตั้งลงในตรงจิตนี้ นั่นแหละ จึงจะ รู้ถึงจะเข้าใจ ลักษณะอาการของขันธ์ห้านี้ได้ตามเป็นจริง ไม่เช่นนั้นแล้วจะรู้ไม่ได้ เมื่อรู้ไม่ได้มันก็ยึดถือ หวงแหนอย่างที่ว่ามานั่นแหละ ใครมา ยกโทษติเตียน ด่าว่าหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้แล้วลุกเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมา ทั้งนี้ก็เพราะมันหวงนั่นแหละ <coughs> เหมือนกับ มด ส้มมันหวงรังของมัน นั่นแหละ เมื่อมีคนไปแตะต้องนี่ มันก็ โผล่ออกมาจากรังของมัน มาต่อสู้กับคนหรือกับศัตรู <coughs> มันจะไม่ยอมไป ให้ไปทำลายรังของมันเลย แม้มันจะตายก็ ไม่ถอย หรือไม่ฉะนั้นก็อย่างพวกต่อพวกแตนพวกผึ้งหมู่นี้แหละ มันหวงแหนรังของมัน หากคนจะไปเอารังของมันอ่ะมันจะรุมกันจี้ ให้ได้รับความเจ็บปวด ทุกขเวทนา อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ ดวงจิตนี่ เมื่อมันไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้านี้แล้ว มันก็หลงถือว่าเป็นของเราเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น เมื่อมีใครเขาด่าว่านินทา ก็นึกว่าเขาด่าเราเขาว่าให้เรา เขาเหยียดหยามดูหมิ่นเรามีแต่เราทั้งนั้นแหละ ซึ่งจะมอง เห็นว่า นี่เขาด่าก้อนดินน้ำไฟลมต่างหาก เขาไม่ได้ด่าเราเราไม่ได้มีอยู่ในดินในน้ำในไฟในลมอันนี้ ตัวของเราไม่ได้มีอยู่ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเหล่านี้นะ พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นใครจะสรรเสริญก็สรรเสริญไป ใครจะนินทาว่าร้ายก็ว่าไป เพราะว่าเรานะมันเป็นทุกข์กับ มาหวงแหนรูปนามอันนี้มานานนับชาติไม่ถ้วนแล้ว บัดนี้เรารู้แล้ว เราจะปรงวางลงตามสภาพ ใครจะสรรเสริญนินทาอย่างไรก็เอาเถิด ไม่ว่า ความจริงนะต้องใช้ปัญญาสอนจิตอันนี้ไปแต่ ยังไม่ได้รับคำสรรเสริญและนินทานี่นะ สอนใจไปให้มันรู้ แจ้งในใจอย่างนี้ สอนไปเรื่อยๆจนว่ามันชำนิชำนาญ จนมันเกิดความรู้ยิ่งขึ้นในเรื่องนี้ เมื่อมันเกิดความรู้ยิ่งขึ้นในเรื่องเช่นนี้แล้ว เมื่อมีเหตุอย่างว่านั้นกระทบกระทั่งมา มันก็ไม่หวั่นไหวแบบนี้นั่นนี่ มันก็รู้ชัดทันที ว่าเขาไม่ได้ว่าเราหรอกเขาไม่ได้ทำเรา เราไม่ได้มีอยู่ในตาในหูในจมูกในลิ้นในกาย ในใจ ไม่มีทั้งนั้นแหละเราเขาไม่มีอยู่ในนี้ มัน เมื่อมันชำนิชำนาญพิจารณาอย่างนี้แล้ว พอเรื่องเช่นนั้นมาถึงเข้ามันก็ปฏิเสธ ไม่มีเขาไม่ใช่เราเขาไม่ได้ด่าเรา เขาไม่ได้ยกโทษตีเตียนเรา อย่าไปโกรธเขา อย่าไปตอบโต้มัน ปล่อยให้มันดับไปเองมัน สิ่งใดๆเมื่อมันจะเกิดมันก็เกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันถึงเวลามันก็ดับไปเองมัน เราไม่ต้องไปบังคับให้มันดับมันดับเองมัน ก็ต้องรู้อย่างนี้ ก็ต้องสอนใจของตนอย่างนี้ คนเรานะส่วนมาก ไม่ฉลาดสอนใจตัวเอง ไม่อยากสอนซ้ำนะ ความขี้เกียจขี้คลานนะ ความไม่เอาใจใส่ มีแต่ปล่อยตนไปตามยถากรรม เรื่องดีมาถึงเข้าก็ยินดีไปตามเพลินไปตาม ถ้าสิ่งใดที่ ตนปรารถนาก็อยากได้ ดิ้นรนแสวงหา แม้มันจะเป็นบาปเป็นโทษไม่ว่า เมื่อสิ่งใดที่ตนเกลียดชังไม่ต้องการ ก็เบื่อหน่าย อยากจะปัดมันออกไปจากตนให้พ้นพ้นไป ไม่ต้องการอยากพบอยากเห็นมันเลย ไอ้ความรู้สึกนั้นมันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วมัน ลองสังเกตดูสิ มันจะมีความสุขหรือ จิตใจเอียงไปเอียงมาอยู่อย่างนี้ นี่มูนี้มันต้วนแต่ต้องมีอุบายปัญญาสอนเข้าไปเรื่อยๆแหละ ก็ยังว่าจิตนี่มัน จะละเหตุแห่งทุกข์ได้ มันละด้วยได้ด้วยอุบายปัญญา ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันละได้เอง ไม่มีทางการทำใจให้สงบลงนั่น มันก็เป็นได้เพียงว่า ไปกบอันกิเลสไว้เท่านั้นเองนะ ไปครอบกิเลสไว้ ไม่ใช่ว่า เป็นการละกิเลส หรือว่าไปข่มกิเลสไว้เท่านั้นเองหรอก ทีนี้ตอนที่ จะขับไล่กิเลส ออกจากดวงจิตนี้ได้ ก็โดยอาศัยอุบายปัญญาต่างหาก เรามีอุบายปัญญาสอนตนเข้าไป เหมือนอย่างพระจักขุบาลที่เคยนำมาแสดงให้ฟังอยู่ ท่าน เจ็บตาปวดตา ญาติโยมก็เชิญหมอมากรวด หมอก็ ถวายยา ให้หยอด แต่ท่านไม่นอนหยอดเพราะว่าท่านสมทานไม่นอนแล้ว ท่านนั่งหยอด เมื่อไปบิณฑบาต แพทย์ถามว่า เป็นยังไง ตาของท่านนะ ท่านก็ไม่ตอบ แล้วหมอก็ไปสันนิษฐานบัดนี้เข้าไปในวัด ก็เห็นแต่ที่นั่งไม่เห็นที่นอน แสดงว่าท่านนั่งหยอดตา เมื่อท่าน ไปบิณฑบาตอีก ท่าน หมอก็บอกว่า ถ้าพระคุณเจ้า ไม่นอนหยอดตา ตานี่จักไม่หาย ก็ผมก็จะงด ถวายยาแก่ท่าน เมื่อท่านพระจักขุบาล ได้ยินหมอพูดอย่างนั้นแล้ว ก็สอนตัวเองเตือนตัวเองไปเรื่อยแล้วบัดนี้นะ ดูก่อนจักขุบาล บัดนี้หมอทอดทิ้งท่านแล้วนะ ท่านอย่าประมาท โลกสันนิวาตอันนี้หาที่พึ่งไม่ได้หรอก เราจะไปพึ่งสิ่งอื่นใดไม่ได้ไม่มี มันต้องพึ่งตัวเอง การพึ่งตัวเองนี่ ก็หมายความว่า พึ่งความรู้จริง อย่างเดียวเท่านั้นแหละ จะไปพึ่งวัตถุสิ่งอื่นไม่ได้ รูปใดนามใดก็มันมีไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืน มันยังมีตาก็พึ่งตาไม่ได้ตลอดไปอย่างนี้ จู่ๆแล้วตาก็บอดเข้าไป เจ็บเข้าไป ทั้งเจ็บทั้งเกิดทุกขเวทนา ท่านก็สอนใจตัวเองเข้าไป นี่แหละ โลกสันนิวาตอันนี้เราจะไปคิดพึ่งหวังพ่อแม่พี่น้อง จะไปหวังพึ่งหมอหยุกหมอยาก็ไม่ได้ จะมาหวังพึ่งขันธ์ทั้งห้าอันนี้มันก็ไม่เที่ยงอย่างนี้แหละ ปงมันเสียวางมันเสีย อย่าไปถือมั่นสำคัญว่าเป็นของเรา ท่านสอนตัวเองไป โดยลำดับพอถึง วันปวารณา ตาของท่านก็ แตก ออกไปมืดบอด แต่ว่าใจของท่านก็ หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาก็ อาสวะก็สิ้นไป จากดวงจิตของท่าน อย่างนี้แหละ ลองฟังดูสิประวัติของพระผู้วิเศษ ทั้งหลายที่ท่านบำเพ็ญมาแล้ว นั่นแหละ จึงว่าโยคาเวชายเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะความประกอบ ดังกล่าวมา